สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ็ดไปติดตามเลขเจ๊กุ๊กมาให้ เอฟ ซี นะคะ สำหรับงวดที่แล้ววันที่ สิบหก ธันวา เลขเจ๊กุ๊กนะคะ เข้าบนล่างนะคะ เจ็ดหนึ่งสี่ แปดเจ็ดหนึ่ง ศูนย์เก้า สามเก้า งวดที่แล้วของเจ๊กุ๊กนะคะ งวดนี้เอ็ดก็ไปติดตามมา เจ๊กุ๊กบอกว่าชอบเลขนี้นะคะ เป็นเลขที่มั่นใจเอ็ดก็เลยจะลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ เรามาดูเลขของเจ๊กุ๊กกันนะคะว่าตรงกับที่อื่นบ้างไหมเนี่ยค่ะ เอฟ ซี อาจจะชอบนะคะสำหรับหลายๆคนที่คิดว่าเหมือนตัวเลขของ เอฟ ซี นะคะ สองเก้าสี่ นะคะ เก้าสอง นี่ค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วบอกว่าวันที่ สามสิบ ก็ไม่มีตัวเลขเพิ่มแล้วนะคะ ให้มาแค่นี้นะคะสำหรับเจ๊กุ๊กนะคะ น่าเสียดายนะคะ งวดที่แล้ว สามเก้า ออกบนล่าง แต่ว่ามั่นใจเลข หนึ่งสี่ นะคะ ก็บอกเอสมาด้วยนะคะว่าเจ๊ชอบ หนึ่งสี่ งวดที่แล้วนะคะ ถ้า เอฟ ซี ได้ดูเลขที่เอสสรุปให้นะคะ งวดวันที่ สิบหก ธันวาที่ผ่านมาแต่เอสก็ยังไม่รู้นะคะว่าช่างเอกนี่จะฝันได้เลขอะไรนะคะ เพราะว่ายังติดต่อไม่ได้ ถ้าบอกว่าถ้าผมฝันผมจะติดต่อมาหาเอสนะคะ เอสก็พยายามรอสายช่างเอกอยู่ เอฟ ซี ก็ติดตามอยู่นะคะ ตอนนี้ ช่างเอกก็ยังไม่ได้รับสายนะคะ ก็ตัดเล่นด้วยนะคะ เลขของเจ๊กุ๊ก สองเก้า เก้าสี่ เก้าสอง ค่ะ สำหรับงวดที่ สามสิบ นะคะ ก็ติดตามเลขพระอาจารย์ด้วยนะคะ เอ็ดลงคลิปไปแล้วนะคะ เลขของเจ๊กุ๊กนะคะ เข้าบนล่าง พระอาจารย์ก็เข้านะคะ งวดที่แล้วช่างเอกก็เข้า ก็ยังรอเลขของอาจารย์อุนะคะ งวดที่แล้วให้ หนึ่งสี่ มาตัวเดียว ก็รอวันที่ สามสิบ นะคะ อาจารย์อุบอกว่าจะติดตามตัวเลขให้นะคะ ก็รอหลายๆที่นะคะแต่เลข เก้าสอง นั่นก็สวยนะ เอฟ ซี เลขของปู่ตานะคะ เอ็ดลงให้แล้วนะคะ งวด งวดที่แล้ว หนึ่งสี่ ก็เข้านะคะ ติดตามดูคลิปของเลขปู่ตานะคะ ก็ไม่รู้ว่าส่งท้ายปีเก่านะคะ จะมีเลขศูนย์ติดอยู่บ้างไหมนะ ก็ลองรอดูนะคะ เอฟ ซี ว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก็เอสจะพยายามติดตามเลขหลายๆที่นะคะ ที่ว่า มีเลข ที่ให้ ตัวเลขเข้านะคะว่า จะเข้าไหมสำหรับงวดนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องคนมีฝันนะคะสำหรับเลขเจ้กุ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ